กล้องก่อนกลับไงวะเนี่ย อ่ะเวรกลับกลับกล้องไงวะ กลับกล้องอ่ะนี่นี่นี่กลับกล้องอยู่ สวัสดีค่ะ ชี้หน้า
ยังสวยอยู่เลย
ชี้หน้า <laughs> ชี้หน้ามัน แกดู
เกิดอะไรขึ้นคะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันดูดิ คือแบบ คือแบบงงอะไปแบบงงๆต้องบอกก่อนว่าน้องเบสเนี่ยเป็น แฟนคลับเป็นแฟนเพจเราตั้งนานแล้วเราก็ไม่ใช่แค่เบสคนเดียวนะคุณหมอด้วยเนาะ คุณหมอ
คุณหมอเป็นคุณหมอเป็นก่อนเบส
ใช่จริงเหรอ
ใช่
เหรอ
ใช่
อ้าวเขาหมอเป็นคนป้ายยาเหรอ
ใช่
แล้วทำไมหมอถึงทำกับฉันแบบนี้
หมอเขาอยากให้ทำให้ให้คุ้มไหมคะกลับมาทั้งทีไม่เคยทำเลย
เออคือแบบครั้งแรกเลยอะแบบ แรกแบบไม่เคยทำแล้วเราก็ตอนแรกก็บอกว่าเออเอาฉีดโบท็อกใช่ไหมแล้วน้องอะเขาเป็นแฟนคลับเราเขาเห็นเวลาเราแต่งหน้าเขาจะเห็นว่าหน้าเรามีกระเขาก็คันมือมากนะคะทั้งหมอทั้งเขาก็อยากจะ
<laughs> เรียกว่าพี่ดิบอยากเอาออกไง
หมอก็คันมือ ใช่หมอก็จะมีความคันมืออยากจะเอาออกอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกอ๋อไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเราชินกับมันแล้วไงแล้วมันยังไม่ใช่ฝ้าเนาะ
มันมีฝ้าด้วย
เออ เราก็เลยแบบกะว่าจะแค่ฉีดตรงโบท็อกซ์เฉยๆใช่ไหมคะพอไปถึงเราก็แบบมีการเริ่มคุยเรื่องของหน้าที่มันลงอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็น้องเบนก็เลยบอกว่าเออทำอะไรนะเอาโออะไรนะ
เอ่อเอ่อ Ultraformer มันเป็นคลื่นเสียงยกกระชับค่ะ
เออเป็นคลื่นเสียงยกกระชับ
เออก็ก็ลองทำตัวยกกระชับดูที่เป็นเลเซอร์เพราะพี่ดิบยังไม่อยากฉีดพวกฟิลเลอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เป็นคลื่นคลื่นเสียงอะค่ะเสียงแบบโอ๊ยโอ๊ย
ก็ คลื่นเสียง
<laughs> เสียงนี่โอ๊ยหมอคะเดี๋ยว
มันจะเจ็บนิดนึงมันจะเจ็บนิดนึงมันเหมือนเราโดนเย็บหน้า มันก็เจ็บเหมือนกัน
คือแบบ คลื่นเสียง เสียงร้องของกูเนี่ยแหละ <laughs> ไม่ได้เสียงเอาต้าเสียงอะไรหรอกเสียงกูร้องเนี่ยแหละ <laughs> คือตอนแรกทายาชาอะไรไปเสร็จใช่ไหมหมอเขาก็ถามว่าตอนลงแรกๆอ่ะเขาก็ถามว่าเจ็บไหมอะไรเงี้ยคือตอนแรกมันไม่เจ็บเว้ย ใจชื้นเลย ใจชื้นเลยเอ้ยแค่นี้นี่ฉันได้เหรอฉันทนได้เขาซ้ำที่เดิมไงมึงเขาจะแบบซ้ำที่เดิมเจ๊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  ตอนซ้ำนั่นแหละเริ่มแบบเริ่มกระตุกเริ่มกระตุกแล้วเริ่มมีคำถามแล้วว่า อีกนานไหมคะ
วันนี้ทำไปแปดร้อยช็อตค่ะ
แบบอีกนานไหมคะแล้วคือฉันน่ะบอกนางนะว่าวันนี้ฉันน่ะมีนัดต่อแล้วมึงดูมันทำหน้ากูอย่างเงี้ยแล้วกูมีนัดต่ออะ
ยังสวยเลยพี่ยังสวยเลยแค่แดงแป๊บเดียว
คิ้ว คิ้วกูก็ไม่มี คิ้วก็ไม่มี
แต่ว่าจริงๆ Ultraformer มันไม่มันตอนทำเสร็จมันไม่แดงไม่อะไรเลยนะแต่ว่าอันเนี้ยมันแดงเพราะทำอีกตัวหนึ่ง
อะไรนะ
ทำ PicoSure
ผีโคชัว
ถ้าอยากให้ทำอ่ะพี่ดิบมีแบบเหมือนมีรอยเม็ดสีไงก็เลยอยากให้ทำ
มึงไม่ได้ปรึกษากูเลยอะ
มาทั้งทีก็อยากให้ทำไปเลยมันจะมันจะแดงประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงค่ะ
เอาเหรอเหรอเหรอ
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเป็นปกติ อันไหนเจ็บกว่ากันคะ PicoSure กับ Ultraformer
Ultraformer เจ็บกว่า อันแรกเจ็บกว่า
อืม
อันที่สองมันหรือว่ามันช้ามาจากอันแรกก็ไม่รู้นะอันที่สองก็เลยเออไม่ค่อยเจ็บ
อันแรกมันจะเจ็บกว่าเพราะว่าอันแรกมันจะรู้สึกใต้ผิว
เออมันแบบเรารู้เลยอะว่ามันแบบเข้าไปถึงข้างในอะไรเงี้ยก็บอกแล้วว่าคลื่นเสียงเสียงกูเนี่ย <laughs> กรีดร้องเริ่มเกรงแล้วพอโดนตรงนี้นะใกล้ๆตรงตามันจะแบบกระตุกกระตุกหน่อย
เออเออเออใช่มันใช่ค่ะใช่
แต่ว่า อืมอันแรกมันจะหมอเขาบอกว่ามันลึกใช่ไหมมันเข้าไปลึกเหมือนเขามีระดับความลึกของของเครื่องเขาอะอืม
ใช่ใช่ใช่ ของหัว
อันแรกอะเจ็บเพราะมันเข้าไปลึกสุดแล้วก็ค่อยๆตื้นขึ้นมาเรื่อยๆตอนแรกมาถึงน้องเบสเป็นไงบ้างสบายดีไหมไม่ได้เจอนานอะไรอย่างเงี้ยพอฉีดพอเริ่มลึกขึ้นลึกขึ้น
อีเบ
อีเบสคือแบบเสียงหลุดออกมาอีเบสมึงทำอะไรกูเนี่ย <laughs> อย่า มาทั้งท
นี่มันมีคนอื่นเจ็บกว่านี้นะ
ี
Ulthera เจ็บกว่านี้
รอพอเถอะ
อืมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำทำตัวนี้ก่อนเพราะว่าพี่ดิบไม่เคยทำ
ทำ ถ้ามันมีเจ็บกว่านี้กูไม่ทำแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว เกินจะทน นี่ก็เลยเออให้น้องขับรถพามาส่งขึ้น
บีทีเอส
ขึ้นรถไฟฟ้าใช่เพราะเรามีนัดต่อแล้วมึงดูหน้ากูดิกูจะมีนัดต่อ
เออขอโทษคนที่นัดพี่ดิบต่อด้วยนะคะแต่ว่าอย่าอย่าอย่าทักพี่ดิบแรงมากเดี๋ยวเดี๋ยวก็หายนะพี่ดิบพี่ดิบแต่งหน้าได้เลยนะ
แล้วแกรู้ไหมฉันจะไปเจอใคร
เจอใคร
ฉันจะไปเจอคุณบูซึ่งเป็นเจ้าของเว็บไซต์มารุมูระ
คุณบู ให้พี่ดิบแต่งหน้าแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวต้องไปแต่งหน้าต้องไปโบกหน้าแบบหนึ่งหรือไม่ก็ใส่หน้ากากแล้วเขียนแค่ตาอย่างเดียว <laughs> ตายแล้วฉันคุณบูค่ะขอโทษด้วย
พี่ดิบต้องทำเบยอยากให้พี่ดิบทำ Pico ชัวร์ที่สุด
ใช่คือเราก็เห็นแล้วว่าหน้าน้องเบสอะคือน้องเบสหน้าดีมากฉันเห็นหน้าแบบดูดิ
อืม อ่า หน้าดีมาก
หน้าจุยมากหน้าดีแบบ
มาทำกันนะ
ใช่ไหมฉันบอกว่าหน้าเธอเหมือนใครหน้าเธอเหมือนหมอเจี๊ยบเหมือนนะมีคนทักไหม
โอ้ยเหมือนเลยโอ้ยเยอะบ่อยมากแล้วคนไข้ทักทุกวัน
ใช่ไหม เออแบบหน้าเหมือนหมอเจี๊ยบมาก
ไม่เหมือนหมอเจี๊ยบตัวจริงหน้าเล็กมากหมอเจี๊ยบเขา หน้าเล็กสวยน่ารักเคยเจอ
เคยเจอแล้วหรอ
น่ารักมาก
ทำไมไม่ถ่ายรูปคู่กันถ่ายมาไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
หรอน่าจะถ่ายมา แล้วคุณหมอฉันจะเมาส์ว่าคุณหมอนะ ถามว่าพี่ดิบเคยฉีด ปากไหมอะไรนะสักปากไหม
เคยสักปาก
เออเขามาถามฉันคือตอนที่เขาฉีดไอ้เครื่องที่สองอะมันก็แบบมันเป็นเหมือนเลเซอร์ใช่ไหมแต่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 อะไรบนหน้าฉันนี่แหละแล้วเขาทำไปเสร็จเขาก็ถามว่าเคยสักปากไหมแล้วก็บอกอ๋อไม่เคยสักค่ะเขาก็บอกอ๋องั้นเจ็บนิดนึงนะครับโอ้โหล่อปากกูเขาเนี่ย
ทำเลเซอร์ทำเลเซอร์ อยู่ดีๆก็เลเซอร์ปากให้อยู่ดีๆก็เลเซอร์ปาก
ใช่ อยู่ดีๆกูเลเซอร์ปากแล้วกูแบบสะดุ้งอย่างเงี้ยแล้วก็ขอโทษนะครับปับปับปับขอโทษนะครับขอโทษนะขอโทษทุกคำแหละแต่เขากูให้อภัยเขาหรือยังหนูถามก่อน
ให้เธอ
ให้อภัยให้อภัยใช่ไหม
เอ้ยหมอเขาเป็นคนแบบนี้เขาแบบเขาเห็นอะไรเขาก็อยากจะยิงให้มันหมดไปเลย
เออแต่เราชอบนะที่เขาตอนแรกที่เขาแนะนำเรื่องการฉีดอะค่ะว่า แบบไม่เขาไม่อยากให้มันดูไม่เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยก็เลยฉีดแบบให้มัน
ค่อยๆถ้าเกิดว่าไม่ไหวก็ค่อยถ้าเกิดว่ายังไม่โอเคก็ค่อยมาเติมได้
ค่อยๆเออ อันนี้ก็คือมันมันก็จะยังไม่ได้อะไรเยอะใช่ไหมคือเราก็ยังทำ
ใช่ใช่ยังได้อยู่ประมาณแบบอาทิตย์หนึ่ง
เนี่ยมันก็ยังคิ้วก็ยังอย่างนี้ได้คือมัน
ยังได้อยู่ยังตอนนี้มันยังปกติเหมือนยายังมันไม่ทำงานค่ะแต่พี่ดิบทำได้เลยนะช่วงนี้มันจะเหมือนแบบยามันแบบ
อ๋อ
อืมแต่ในก็จะเว้นพวกเว้นพวกการนวดหน้าเว้นพวกการเอ่อใช้ความร้อนกับบริเวณที่ฉีดโบท็อกซ์ไปก็ประมาณนี้ค่ะหลักๆมีแค่นี้
แล้วแต่ฉีดโบท็อกอะโบท็อกเลยอะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บอืมโบท็อกเลยอะไม่เจ็บมาเจ็บอันที่เนี่ยเนี่ยเขาพามาฉีดได้ชัดเนี่ยหน้าแดงเลยอะดูเลือดฝาดไหม
อืม
เออ
มันแดงเพราะเลเซอร์
คือจะบอกว่าเกรงว่าจิกแบบจิกมือตัวเองแล้วแบบว่า ทั้งทั้งที่เลเซอร์ที่ฉีดเข้าไปมันร้อนนะแต่ฉันรู้สึกหนาวมาก
แล้วหมอนะหมอหมอเป็นคนไม่หมอเป็นคนไม่ค่อยมีความเจ็บปวดกับอะไรแล้วหมอก็จะแบบอย่างหมอทำ Ultraformer อย่างเงี้ยหมอไม่ทายาชานะพี่ดิ
ตัวเองอะเหรอ
เออหมอทำตัวเองไม่ทายาชาหมอก็เลยจะเหมือนแบบเป็นคนที่ทนความเจ็บได้เยอะอะก็มักจะบอกคนไข้ว่าไม่เจ็บ <laughs> แล้วคนไข้ก็บอกว่าเจ็บ
เจ็บ
เบก็เจ็บเบก็เบก็เจ็บค่ะเวลาไปทำ เบก็สะบัดออกมาเหมือนกัน
อีเบส
โอ๊ยหมอเจ็บพอยังเมื่อไหร่จะเสร็จ
เออใช่จริงคือแบบ
อุ๊ย พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ไหวแล้ว
แล้วพอเขาฉีดตรงเนี้ยเขาฉีดตรงข้างล่างตรงเหนียงตรงเนี้ยแล้วเราก็แบบ
ทำเลเซอร์
มันก็มันก็เจ็บใช่ไหมฉันก็แบบว่า พูดถามออกไปมันมันโดนยาชาหรือเปล่าคะตรงนั้นมันเป็นส่วนที่ฉันไม่โดนยาชาหรือเปล่า คือแบบ เจ็บ
หมอเขาเหมือนมัดมือชกเราเนาะ
เอออันนี้ถึงสถานีรถไฟฟ้าแล้วใช่ไหม
เอกพ้นไฟแดงนี้ก็ถึงค่ะ
พ้นไฟแดงนี้ก็ถึงแล้วก็คุณบูคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะกำลังไปถึงแล้วมาส่งถึงรถไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะส่วนเบสเดี๋ยวไว้นัดเจอกันใหม่อีก
ได้ค่ะพี่ดิบ
ว่างว่างใช่ไหม
ได้พี่ดิบ
เนาะไว้นัด
เออแต่เบสไปญี่ปุ่นนะ
เมื่อไหร่
สองถึงหก
อ้าว
สลับกันปะ
สลับเพราะเอ้ยแต่ว่าพี่กลับวันที่เก้าไง
อืม ได้อืมก็หลังจากนั้นได้ค่ะ
เออกลับวันที่เก้าเผื่อจะได้อีกสักรอบหนึ่งเพราะว่า
ได้
ช่วงช่วงหลังเนี่ยพี่จะอยู่แถวทองหล่อแล้ว
ได้ค่ะ
เอออาจจะใกล้ขึ้นมานิดนึง
ได้เลยไปได้เลย
เนาะไปแล้วขอบคุณที่มาติดตามชมนะคะจำหน้าไว้นะคะคนนี้แนะนำแนะนำแต่หมอน่ารักมากเลยหมอคือหน้าจีแล้วแบบพูดดีแต่ก็ถ้าเจ็บให้บอกเจ็บนะบอกหมอบอกหมอเขาไปเลยว่าดูมันจากพี่ดิบแล้วก็
แต่หมอก็ไม่จะไม่ได้สนใจอะไร
หมอ
<laughs> หมอมันต้องทำนะคะมันต้องยิง
มันต้องทำเออแต่หมอเราเราว่าเขาดีอะตรงที่แบบว่าไม่อยากให้หน้าเรามันแบบ มันมันไม่ธรรมชาติอะไรเงี้ยเออทำตามความเหมาะสมของเราซึ่งแน่นอนแหละมันก็แล้วแต่ว่าตัวลูกค้าจะเป็นยังไงแต่อย่างเขาเขาเป็นแฟนเพจเราเขาก็รู้ว่าเราชอบแบบไหนชอบไม่ให้มันไม่ให้มันดูปลอมเกินไปอะไรเงี้ยก็
แล้วก็ทำไปตามความเหมาะสม ใช่
ยังได้อยู่ เพราะมันเพิ่งทำไง ไปละบ๊ายบายมอมอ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 ยมอยบ๊ายบาย อืม